เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงว่า หลายคนเลือกที่จะไปต่อหลายคนเลือกที่จะไม่พอแค่นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้เป็นคำจริงจริงๆนะ ดูสิ คือเราดูครั้งแรกเราคิดว่าผู้ชายเสื้อเขียวนี่จะต้องโกรธแน่นอนเลยเพราะว่าเกือบจะไปทับรถเขาแล้วทำให้เขาเสียหลักแบบน่ากลัวเหมือนกันนะ ทุกคนคิดเหมือนกันเลยว่าเดี๋ยวต้องลงมาต้องมีด่าแน่นอนหรือไม่ก็อาจจะลงไม้ลงมือนี่ลงไม้ลงมือจริงๆมาช่วยเลย คำที่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเนาะจริงๆมันก็ควรจะต้องคิดแล้วเอามาใช้จริงๆในชีวิตนะโยม ถ้าจะไปต่อก็เอาสิก็ลงมือสิ ก็ เขาฟาดมาก็ฟาดกลับไปมันก็ไปต่อไงก็ไปต่อก็คือมันไม่จบ นะเราไปทำเขาเขาก็มาทำเราญาติเราก็โมโหก็ไปทำเขาญาติเขาก็โมโหก็มาทำญาติเราก็ยิงกันไปยิงกันมาแทงกันไปแทงกันมาสาดกันไปสาดกันมา ตบกันไปตบกันมาไม่จบ งั้นถ้าหากว่ามันจะจบอยู่ที่เราและมันจะเบาที่สุดตรงนี้มันก็น่าจะดีกว่าตั้งเยอะนะ จากเหตุการณ์นี้โยมเอาเราสามารถวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเป็นธรรมได้อีกเยอะเลยทีเดียวว่า พอแค่นี้ดีกว่าไหม หลายอย่างนะโยมที่มันไม่ได้จบมันไม่จบพอมันไม่จบ มันก็ยังไม่จบแล้วมันก็ต้องข้ามภพข้ามชาติกันไป ตายกี่ภพกี่ชาติมันก็เวียนวนกันมาแบบจองเวรไม่รู้จักจบจักสิ้น งั้นถ้าจบด้วยการให้อภัย นะแต่ถ้าผิดโดยกฎหมายกฎหมายก็ว่ากันไปนะแต่เราจะไม่เอาใจลงไปคลุกอยู่กับกรรมที่มันจะต้องตามกันไปจองเวรกันอีกนาน ฉะนั้นไปต่อหรือพอแค่นี้มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกแบบไหน มันก็ขอเป็นกำลังใจนะโยมนะในการดำเนินชีวิตร่วมกันแต่ละวันเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เยอะมากๆนะถ้ามันจบได้ที่เรามันก็เบาที่สุดที่นี่ นะถ้าเขาจะเล่นเกมกรรมนี้ต่อไปก็เรื่องของเขาแต่เราจบได้ก็ดีกว่าตั้งเยอะเลย ไปต่อหรือพอแค่นี้ฝากไว้ให้พิจารณานะโยม